สวัสดีค่ะ จากร้าน Tcap นะคะ สินค้ารายการนี้เป็นกันกระแทกข้างประตู งานพ่นสีดำด้านสำหรับรถ Ranger 4 ประตูทุกรุ่นตั้งแต่ปี 2012 ถึงปัจจุบัน สินค้าภายในกล่องที่ลูกค้าจะได้รับทั้งหมด 1 ชุดมีจำนวน 4 ชิ้นนะคะ ในส่วนของสีดำด้านที่ใช้พ่นเป็นงานพ่นสีรองพื้นก่อนที่จะนำมาพ่นเป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งทำให้สีมีความคงทน และเป็นสีคุณภาพสำหรับพ่นชิ้นส่วนรถยนต์ มาดูในส่วนของชิ้นงานกันนะคะ วัตถุดิบผลิตจากพลาสติก ABS เกรด A ซึ่งชิ้นงานมีความหนายืดหยุ่นในตัวเหนียวไม่แตกหักง่ายค่ะ ชิ้นงานมีกาว 3M แท้ติดให้เรียบร้อย ซึ่งในตลาดบางเจ้าจะเป็นกาว 3M ปลอมนะคะ รับประกันการติดตั้งหากติดตั้งอย่างลงตัวและถูกต้องตามตำแหน่งชิ้นงานจะแนบสนิทกับตัวรถค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่รับชมนะคะ